เออผมเนี่ยคือกูอยากให้มึงรู้ไว้ว่าเนี่ยเราทำแก๊งกันมากับลุงเนี่ยหรืออะไรเนี่ย มึงมึงมึงให้คิดว่าเราอ่ะเหมือนออกเดินทางเว้ย ชุดชุดสูทเราเนี่ยเวลาเดินไปเนี่ยสะอาดตอนแรกอ่ะใช่ แล้วมึงคิดหรอว่ามึงเดินไปประมาณสักสักระยะหนึ่ง
ระหว่างทางไอ้เหี้ย
มึงยังไม่มึงยังไม่เลอะมึงยังไม่เปิดมึงยังไม่เปื้อนเลยเหรอซึ่งพวกอุปสรรคหลายๆอย่างเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยไปได้แล้วไปได้เลยไม่เป็นไร
โอเคโอเค
เราพูดกับพวกน้องๆเมื่อก่อน
ไล่กูละไอ้เหี้ย
เอาไป ไปจะมาเอาไอ้เหี้ย กูก็เลย
ตีรีบเมื่อกี้
เออไอ้เหี้ยยังไงของมัน
หัวหน้าแก๊งมันจะงอนแบบนี้ไม่ได้นะเว้ย
เอออันเนี้ยเอาเนี่ยหลังจากเนี้ยพวกมึงอ่ะกูก็อยากให้ทุกคนตอนเนี้ยใครไม่มีอาวุธบ้างอ่ะอยากอยากรู้ ไม่มีอาวุธเลยอ่ะ
ลองลองลองเออยกมือไว้
แล้วคนที่ไม่มีอาวุธเลยเนี่ยเติมกันเออแยกมาดิแยกออกมาดิอยากรู้อยากรู้ความเปลี่ยนแปลงวันนี้เลย อ่าใครไม่มีอาวุธแยกไปตรงนู้นดิ
อยู่คุ้มป่ะเนี่ยพี่ เฮียกูจะเลิกเติมแล้ว
ไอ้เฮียจุกมึงไม่มีไงสัตว์อ่ะแค่นี้เหรอก็มีหมดเลยเหรอเนี่ย
พอแล้วจริงๆ
เอ้ามันก็ไม่แย่เนี่ย อุ้ยมีหมดเลยเหรอเอาดิ
มัน มันมีตอนที่มันหนีตายกัน
ว่าไง
เอ้ามีหมดเลยเหรอเนี่ยอุ้ย ไอ้เหี้ยเยอะจัดโอ้ยยิ้มเลยว่ะสัตว์ เอ้ยอ่าพวกพวกมึงอ่ะไอ้ที่ฝั่งนู้นอ่ะ
ไม่เหลือ
มีใครไม่มีใครเติมไอ้ไอ้ ไม่มีใครไอ้ต้องพูดว่ามีใครไม่เติมกระชาไหมออกด้านซ้ายดิ
ใครไม่เติมมาหา
ซ้ายซ้ายตัวเองอ่ะซ้ายตัวเองอ่ะ
ตัวเองพี่โนไปบอกว่า
ไม่ไม่เอาไม่มีอาวุธดิไทยมีอาวุธไม่ใช่เหรอ เอาไม่มีอาวุธไม่เติมกระชา
ภาษาคนรู้เรื่องไหมวะไทยไอ้ควาย
สองคนเหรอ
ภาษาคนรู้เรื่องไหม
แล้วไอ้ตีนี้ไอ้ตีคนนี้เติมเท่าไหร่ ขอถามนิดนึง
ผมเติมไปสองหมื่นนะพี่
เออแล้วไอ้เจสเติมเท่าไหร่
ไม่เติมเดี๋ยวว่ากูจะเติม
ไม่รู้
เติมเติม
อ๋อแต่เติมใช่ไหมแต่เติมใช่ไหม
เออเดี๋ยวเติมเดี๋ยวเติม
อ๋อก็คือก็สามคน
เฮียจุกใช้นี่ด้วยสัตว์
สามคน
ไม่สมเอเซิร์ฟเอาระบบเก่าวะล่ะระบบเดิมเราอะ
ระบบเก่าอะไรพี่
ไม่ได้พี่
ไม่ไม่ไม่เอาเอาเนี่ยแหละ
ไม่ได้เหรอ
ตอนนี้ไม่ได้ตอนนี้ถ้าช่วยกันดัน
สามคนแล้วไอ้สามคนนั้นมีอะไรบ้างอยากรู้ว่ามีอะไรบ้าง
มีอะไร
คอนเหรอไม่เช็คกิ้งไม่มีอะไรเลยอ่ะ ฮะ
นี่ไงคอน
หมายถึงว่ามันมันมีแค่นี้เองอ่ะ
ยังยังตีไม่ติด
พี่ได้ของมาเล่นก็คุ้มแล้ว
หมายถึงว่าทำไมมีแค่นี้ไม่ได้ถามว่ายังตีไม่ติดทำไมมีแค่นี้นี่บวกอะไรเนี่ย
บวกสาม
เออไม่มีแค่นี้เอง
ตีไม่ติดจะกู้ไอ้จวนแล้วมันมัน
เท่าไหร่เท่าไหร่นี่ตีไปเท่าไหร่แล้ว
ตีไปหลายแล้วอ่ะ
เท่าไหร่ละหลายนี่เท่าไหร่เอาเอาเอา
สามสามล้านมั้ง
สามล้าน
คอนตีติดยากจริงพี่เซิร์ฟ
ใช่ พอจะกู้มันมันมันหมดแล้วไง
ไอ้ไอ้จุงอ่ะมึงมีอะไรบ้างเนี่ย
ไม่มีอะไรเลย
นักร้องโอ้โห
ผมเป็นชาวเลตกปลาหลายอาทิตย์
กูบอกเลยถ้ามึงไม่ใช่ลูกรักลุงนี่ผ่านนี่กูจับไปถ่วงน้ำทะเลแล้วนะไอ้สัตว์
ผมเป็นชาวเลตกเนี่ยปลาหมึกยังอยู่ในตัวผมอยู่เลยนะ
โอ้ยเหี้ยใช้ชีวิตเหมือนจุกเลยนะมึงเนี่ย ไอ้เนิร์กอะมีอะไรบ้างโอ้โหน้องกูด้วยตอนนี้
ไม้บวกสี่ไม้บวกสี่
อ๋อผมไม่แย่
จบ
เฮ้ยแต่ก็พอมันก็เล่นได้อยู่ตอนเนี้ยมันมันก็เล่นได้อยู่พูดถึงอ่ะเอาเข้ามาเข้ามา เข้ามา เออแล้วก็กูจะบอกถึงเรื่องไอ้พวกที่เรื่องที่เกิดขึ้นอ่ะมึง กูกูก็รู้แหละว่าสภามันมีผลกับสภาวะจิตใจอ่ะตัวกูเองก็มีเหมือนกันแต่กูมองว่ามึงเชื่อกูดิว่ามึงฟังกูนะ
กี่ลูกนะ
คนที่ออกเดินทางอ่ะ
เออ
แบบว่าคนที่เริ่มออกเดินทางแล้วอ่ะแต่งตัว ทั้งตัว มึงมันจะไม่มี สิ่งสกปรกมาเกาะเลยเหรอวะหมายถึงอ่ะเฮ้ยแป๊บนึงดิอย่าเพิ่งคุยดิผมจะพูดถึงไอ้นี่ก่อน
ขออีกทีไอ้เซิร์ฟ
เออผมเนี่ยคือกูอยากให้มึงรู้ไว้ว่าเนี่ยเราทำแก๊งกันมากับลุงเนี่ยหรืออะไรเนี่ย มึงมึงมึงให้คิดว่าเราอ่ะเหมือนออกเดินทางเว้ย ชุดชุดสูทเราเนี่ยเวลาเดินไปเนี่ยสะอาดตอนแรกอ่ะใช่แล้วมึงคิดหรอว่ามึงเดินไปประมาณสักสักระยะหนึ่ง
ระหว่างทางไอ้เหี้ย
มึงยังไม่มึงยังไม่เลอะมึงยังไม่เปิดมึงยังไม่เปื้อนเลยเหรอซึ่งพวกอุปสรรคหลายๆอย่างเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ย ไม่สบายตัวรู้สึกเปิดรู้สึกเปื้อนแต่มันมันอยู่ที่ว่ามึงอ่ะจะเลิกเดินหรือเปล่า จริงๆพวกเราอ่ะเดินมาไกลแล้วเว้ยไอ้เหี้ย เสื้อผ้ามันเลอะก็แค่ถอดแล้วซักใหม่แล้วค่อยเดินใหม่ก็ได้ไม่เป็นไรไอ้เหี้ย ตอนที่เราล้มอ่ะมันก็มันก็ล้มแหละกูก็ ไม่มีคำปลอบโยนอ่ะแต่กูก็อยากให้รู้ว่าทุกอย่างที่เราเล่นกันมาทุกอย่างที่เรา ฝึกกันมาทุกอย่างที่เราไปแข่งขันมา มันใช้ฝีมือเราจริงๆนะเว้ย ถ้าเราไม่ใช่มีคนความแบบถ้าเราเป็นคนไม่มีความสามารถอ่ะเราไม่มีชื่อหรอกน้อง รู้ว่าตอนนี้ข่าวแก๊งเรามันไม่ค่อยดีถูกต้องแต่มันก็ไม่ได้แปลว่า เราต้องจมไปกับมันนะเว้ยหมายถึงอ่ะ มันยังมีโอกาสอีกเยอะที่เราจะเดินหน้าต่อไปได้ และอีกอย่างหนึ่งนะเว้ยกูอยากจะพูดไว้ว่าพวกเราไม่ได้เกิดมา เพื่อเกมนี้เกมเดียวนะเว้ยถ้าเรายังอยู่ด้วยกันนะ
เราจะบอกว่าโซนโฟ
เออโซนโฟก็น่าสนใจอะไรอ่ะ
เลิกได้เลิกแล้วเกม
นั่นแหละอยากให้รู้ไว้ว่าถ้าเรายังอยู่ด้วยกันเรายังเชื่อมั่นกันเชื่อใจกันแล้วเราพยายาม เข้มแข็งเล่นเหมือนเดิม ยังไงเราก็กลับมาได้เว้ย กูอยากบอกกูอยากบอกอันเนี้ยให้รู้ไว้เพราะว่า กูก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันที่ทุ่มเทให้จันทร์อังคารซึ่ง มันก็ไม่ได้สวยหรูหรอกหมายถึงว่ามันไม่ได้สวยหรูแบบตลอด ระหว่างทางอ่ะมันก็ต้องมีอุปสรรคกันบ้าง นั่นแหละกูก็อยากให้พวกมึงแบบสู้ๆเว้ย มึงว่าพระเจ้ามีคนชอบทุกคนเมื่อไหร่เฮียพระเยซูอ่ะก็ไม่มีไอ้สัตว์แล้วมึงจะไปแคร์เฮียอะไรอ่ะ ถูกต้องไหม เนี่ยเดี๋ยวกูว่าเดี๋ยว
เขาเป็นพระเจ้า
เดี๋ยว
คนชอบไม่หมดทั้งโลกเลย
เออเดี๋ยวกูจะบอกให้ว่าเดี๋ยวก็จะมีการแข่งขันในแฟมิเลียเนี่ยกูกำลังพยายามผลักดันอยู่นั่นแหละสุดท้ายแล้วแก๊งเราก็ต้องส่งไปอยู่ดี มันยังอีกไกลเว้ยเราอ่ะ อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งถอยไอ้เหี้ย ส่วนเรื่องของลุงอ่ะก็รอเขากลับมากูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแกยังไง เกมแต่เดี๋ยวก็มามึงเชื่อกู เดี๋ยวก็มา
กลับมามันก็คงจะแบบเป็นแบดบอยอ่ะ
เออก็ก็ช็อตแป๊บนึงอ่ะกูว่า
แม่เป็นแบดบอยเลย
เอออยากรู้เหมือนกันนะเขาจะเดินมุ่งเอ้ยพี่อย่าไปไปอำเขาเลยเดี๋ยวเขาเขานั่งตัวสั่นอยู่ตอนนี้เชื่อกูดิเออ เอาเป็นว่านั่นแหละก็อยากให้ทุกคนรู้ไว้ว่าเราต้องเดินหน้าต่อเว้ยมัน โอเค กำลังกระเท่เลย แม่
แต่แต่
ไอ้เหี้ย ตาแก่เช พี่เอสแช่งกูใช่ไหมตอนนี้กูว่าเขากำลังสับแช่งกูแน่นอน
เออ
ผมเห็นด้วยนะ
เออถ้าแบบลุงมาเป็นแบดแบดเนี่ยไอ้เหี้ยผู้หญิงเต็มเมืองนะมึง
ไม่มีใครพูดหรอว่าพี่เซิร์กยังไม่พูดพี่เซิร์กรับอยู่
เซิร์กไปไหนอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ไอ้นี่มุกกันเลยว่ะไม่มีใคร ไม่มีใครรับมุกเลยว่ะไอ้เหี้ย
พี่ทักกลับพูดต่อดิพี่ก็นั่นแหละไอ้เหี้ยตอนนี้ก็แยกย้ายทำหน้าที่ของตัวเองเว้ยไม่ต้องเคว้งหรอกธนาคารยังไปต่อ นั่นแหละไม่มีอะไรจะพูดเล่าอย่าไปซีเรียสอย่าไปเครียด
ไอ้ดอกกันดีกว่า
คนเปลี่ยนเสื้อผ้าทุกคนเปลี่ยนเสื้อผ้าเลย
พี่โจพี่โจ
ครับไข่ไข่ตัวบางพี่พี่บางพี่บางพี่ชายด้วยพี่
ไม่ต้องบูมครับบูมมีไว้ตอนแข่งเฉยๆตอนนี้ไม่ได้มีอะไร แค่ดาวกันเฉย
ไม่ปืนแล้ว เอาดีมึงตีไปร้อยกว่าทีแล้ว
ๆอ้าว
เยอะเกิน
แก้ดอกไหมครับพี่
เล่นดิเล่นดิเล่นดิไปดิ เออทำไมไม่ซื้อสดวะเฮีย
จะนอนจะนอนก่อนจะหมด
ไม่ผมไม่ใช่บอสอันนี้ผมไม่ได้พูดในฐานะหัวหน้าหรืออะไรแต่ผมพูดในฐานะคนที่อยู่จันทร์อังคารมานาน มันชีวิตคนเรามันไม่มีทางหรอกเว้ยหมายถึงว่ามันอ่ะอันเนี้ยมันก็เป็นเกมใช่ไหมถูกต้องไหมเกมเกมแต่แต่ต้องเข้าใจด้วยเกมอ่ะ มันเป็นเกมเหมือนเกมที่แบบใช้ความรู้สึกจริงๆใช้ความคิดจริงๆอ่ะ fivem อ่ะ มันก็มันก็ ไม่ผิดหรอกเว้ยเอ้ยมันไม่แปลกหรอกที่มันจะมีขาลงอ่ะเข้าใจไหม ซึ่ง ผมอยู่กับมันมานานอ่ะผมเลยรู้สึกว่า ตอนที่เราขึ้นสุดเรามีความสุขเรายิ้มหัวเราะเราสนุกเฮฮาด้วยกันแต่ตอนขาลงเนี่ยเราต้องแยกจากกันเหรอวะ มันไม่ใช่หรือเปล่าคือคือเรื่องที่เกิดขึ้นหลายๆอย่างอ่ะมันเป็นเรื่องที่เกิดจากข้างนอกอ่ะ ซึ่ง เจ เค บางคนก็ไม่ได้รู้เรื่องอ่ะ และ เจ เค บางคนเขาก็ ไม่ได้ทำอะไรผิดอ่ะ แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ทุ่มเทเพื่อจันทร์อังคารหรือเปล่า จันทร์อังคารมันต้องเดินต่อเว้ย มันมาขนาดนี้แล้ว อย่างที่ผมบอกว่าจันทร์อังคารมันจะจะมาจบแค่ fivem หรอเฮ้ยมันไม่แฟร์มันยังมีเกมอื่นที่รอเราอยู่ใครจะไปรู้ว่าวันหนึ่งจันทร์อังคารไม่อาจจะแบบไปนู่นไปนี่ไปนั่นก็ได้ใช่ไหม อ๋อเดี๋ยวไป airdrop โอ้ย airdrop มามาไอ้สัตว์ ลูกอะไรอ่ะแชท ผมไม่รู้อ่ะ มีรถไหมเนี่ย ลองอ่ะมีมาให้ <laughs>
เหมือนเรารู้นะว่าเลขอะไร
หมอคะหมอลองวอถามผู้หญิง ได้ไหมคะ
เดี๋ยวดูให้ครับ
อันนี้ประชาชนมาเป็นหมอเรา
โอ้ยเชี่ยไม่มีเกาะด้วยว่ะ
ไอ้จอก
ลงมาแล้ว
กูมีที่ชุบแล้วนะเพื่อนกูได้ที่ชุบมาใน
ไอ้กูมีที่ชุบไหม
ชา
ไม่อยากจะมอง
สามสิบลูกคุณโดเนทมา
เออฮอกวอตส์ใช่เหรอแล้วฮอกวอตส์ฮอกวอตส์มันมี mod ด้วยเหรอใช่เหรอเล่นไปในนี่เลยเหรอ
ออกง่ายปะมันเป็นของเกลือปะ
เฮ้ย เยสเซบาสเตียนเซิร์ฟปะล่ะ รันเลยปะล่ะมีใครอ่ะมีใครทำเซิร์ฟปะล่ะไปแจมได้ปะ
เครื่องยนต์นะครับใครมีนะครับผมผมสามารถครับรถได้เลยนะครับ
ยามเพื่อนลำบากก็ดูกัน
ยามเพื่อนลำบากกูนั่งยิ้มกิ่มอยู่บนเตียงนอน
โอ้โหเฮียวิชาเลี้ยงอย่าไปเลี้ยงมันเยอะได้เฮียเนี่ยดูมันดิโอ้โห
เฮ้ยควาย
รอบนี้ใคร
เอาดิเอาดิเอาแล้วเอาแล้ว
แฮดแล้วสัตว์ดิแฮดแล้วแฮดแล้ว
พี่ทีพี่ทีเขารับปราบแล้ว
ไม่ได้
ไม่ได้แล้วเหรอ งั้นออกวงเนิร์กเราออกวง
นี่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 
เฮ้ยตีดับเบิลเฮดก่อนดิ เฮ้ยดับเบิลเฮดก่อนดิ
เอาเลยเอาก็ต้องเอา
ชุบก่อนชุบก่อนล้มคนนึง
กลับไปเอาแล้ว
แม่งเลยแม่งเลยแม่งเลย
อุ้ยเหี้ยไม่ตายเลยสัตว์
ไปกันคนนึงกันคนนึงมากันคนนึง
ชุบแล้ว กันนะ
โอ้ยบุ้มเทศไอ้เหี้ยโอ้โหก็เหลือนอ่ะ โอ้ยตายเอออุ้ยอุ้ย
ครับกันได้ครับ
โอ้ย
ตายแล้ว
โอ้ยโอ้ยไหวเนี่ยไหวเนี่ยเอาเปิดสปาร์คลี่เลยนี่แก๊งอะไรเนี่ยกูจำชื่อแป๊บ กูจำชื่อแป๊บนึง โอเคซื้อเรื่องเลยเดี๋ยวซื้อเรื่องสปาร์คลี่เลย เอาเลยซื้อเลยซื้อเลยซื้อเลยเฮ้ยไหวเนี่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 ย เฮ้ยซื้อเรื่องเลยกูซื้อเรื่องสปาร์คลี่เลยเนี่ย อ๋ออ๋อยัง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 แก๊งเราสภาวะยังไม่ค่อยดีเฮีย อ่ะแล้วน้องกูมันชุบกูดิมันชุบปัจจุราชเลยดิ แล้วมันชุบปัจจุราชเลยดิ เดี๋ยวกูชุบเพื่อนกัน โอเคมึงชุบใครเนี่ย โอเค โอเคมันชุบคนรวย สักเออก็กูไม่มีระดับบวกห้าไงไอ้เหี้ย กูไม่มีระดับบวกห้าไง เฮ้ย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 ไหวสปาร์คลี่เหรอนี่ ไหวเหรอนี่ โอเคน้องกู ขอพับเลยสัตว์
ตัวชุบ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  ครับ
เฮ้ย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 เปิดศักราชใหม่ได้สวย เฮ้ย จะได้จะได้
หมอชุบเลยครับหมอชุบเลย
ขอบคุณนะครับขอบคุณคุณนุ๊กนะครับที่ตามที่เจ็ดนะครับ โอเคครับ
เนี่ยตื่นพอดีเลยบ้า
โอ้โห
หัวปูด
ใครไม่รู้ชุบผม ผมสไลด์มาโดนถีบออกวงเฉย กำลังจะชุบใครต่อไม่รู้อะ
แต่งตัวดีกว่า เฮ้ย อุ้ยมีตั้งล้านหนึ่งเลย
เนื้อ
มีตั้งล้านหนึ่งเลย
วัดเซิร์ก
เออว่าไงคุณเวท อ่ะโอเคน้องมันจะพูดว่าอะไรวะ โอ้ยเห็นอย่างงี้เติมมีตั้งล้านหนึ่งนะให้ตายเหอะ ให้ตายเหอะให้ตายเหอะ ฉันมีตั้งล้านหนึ่งเลยนะพวกแก